สวัสดีครับพบกับผมช่างโห้ซ่อมง่ายๆไม่มีกั๊ก อี พี ที่ ยี่สิบเก้า นะครับสำหรับ อี พี นี้เราก็จะมาดูพัดลมที่ C เสียกันนะครับว่า C เสียที่จริงแล้วเนี่ยอาการมันเป็นอย่างไรกันแน่นะครับเพราะว่ามีหลายๆท่านเลยนะฮะไปซื้อ C มาเปลี่ยนโดยที่ C มันไม่ได้เสียจริงๆนะครับเพราะว่าอาการ C เสียนั้นมันจะไปใกล้เคียงกับอาการบูสเสียอาการแกนเสียครับอาการมอเตอร์เสียมันจะคล้ายกันหมดเลยนะครับแต่ว่ามันมีข้อบ่งชี้บางประการที่ทำให้เราจำแนกแยกแยะออกมาได้ว่าอาการแบบนี้แหละมันคือ C เสียนะครับเดี๋ยวเราไปพบกันด้านในคลิปนะครับแต่ก่อนจะเข้าไปก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งกดถูกใจนะครับทุกแพลตฟอร์มทั้ง YouTube และ Facebook เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างโห้ด้วยครับไปพบกันด้านในคลิปเลยครับ
สวัสดีครับพบกับผมช่างโห้ซ่อมง่ายๆไม่มีกักสำหรับในคลิปนี้เรามาดูพัดลมที่ C มันเสียกันนะครับว่าอาการของ C เสียเนี่ยเราจะสังเกตได้จากอะไรได้บ้างนะครับ ก่อนที่เราจะเปิดถอดแกนอะไรต่ออะไรมันออกมาดูเนี่ยเราดูทางกายภาพมันก่อนได้นะฮะแล้วเราก็ลองประเมินคร่าวๆดูก่อน โดยเริ่มต้นเสียบปลั๊ก นะฮะ อาการ C เสียใส่ใบพัดมันมีน้ำหนัก น้ำหนักมันจะถ่วงใบทำให้มันออกตัวไม่ไหวนะครับอันนี้แสดงว่า C เสื่อม C เสื่อมเยอะ ลองกดเบอร์สามดูนะครับแล้วลองมือช่วยหมุนดู ครับ เอาลองดูสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่คืออาการ C เสียมันจะหมุนได้แล้วมันจะค่อยๆแรงขึ้น แม้ความเร็วมันจะได้ไม่เท่ารอบพัดลมปกติแต่ว่ามันก็จะค่อยๆเร็วขึ้นนะฮะอันนี้คือ C เสีย ถ้ามอเตอร์ช็อตรอบมันจะเป็นแบบนี้ไม่ได้ครับมันจะความเร็วมันจะคงที่ช้าๆตลอดอันนั้นคือมอเตอร์ช็อตรอบ แต่อันนี้ C เสีย อาการจะเป็นแบบนี้ฮะมันค่อยๆเร็วขึ้น ถึงมันจะเร็วไม่สุดก็ตามแต่มันก็เร็วขึ้นกว่าตอนที่เราเอามือดันใบมัน ถ้าเราเปิดทิ้งไว้แบบนี้ มันก็จะหมุนช้าแบบนี้ไปได้เรื่อยๆนะครับนะมันก็จะหมุนช้าไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับความร้อน โดยปกติมันจะถูกระบายออกมาทางด้านหน้าจากการที่ใบพัดหมุน พอใบพัดลมมันหมุนมันหมุนไปนะฮะมันก็จะดึงเอาความร้อนจากในมอเตอร์เนี่ยออกมาทางด้านหน้าด้วยมันดูดออกมานะฮะโดยอัตโนมัติของมันเองฉะนั้นเวลาที่มันหมุนช้าการดูดความร้อนออกมาจากทางด้านหลังมันก็ ทำได้ไม่เต็มประสิทธิภาพมอเตอร์มันก็จะร้อนบ้างนะครับแต่ว่า ไม่ได้ร้อนจนถึงขนาดไหม้นะฮะเพียงแต่ว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับมันออกตัวไม่ได้ แล้วก็ความเร็วมันไม่พอนะฮะทำให้เราเปิดแล้วไม่เย็นครับ นี่คืออันดับที่หนึ่งที่เราจะเช็ค นะครับและเรามาดูขั้นตอนต่อไป ปิด ปิดนะฮะ ปิดถ้า C เสียเนี่ยสังเกตได้ถ้าไม่ใช่แกนถ้า C เสียมันจะค่อยๆหยุด ดูนะฮะมันจะค่อยๆหยุด มันจะค่อยๆหยุดนะครับไม่ไม่ฝืดไม่อะไรนะครับถ้าเป็นแกนเสียมันจะหยุดกึกเลยนะ อันนี้เราก็ประเมินได้อย่างแล้วครับ แล้วเราก็ถอดใบไอ้ถอดไฟออกปลั๊กไฟออกครับแล้วก็ลองถอดใบพัดออกดู ถอดใบพัดออก เอามือหมุนแกนดู ว่าลื่นไหมนะครับอันแรกอันดับแรกหมุนดูนะครับ ก็ลื่นตามที่เราตั้งคาดเอาไว้แต่แรกแล้วนะครับลื่น ปกตินะครับดึงเข้าดึงออก ว่าถ้าแกนข้างในมันเสียเป็นเส้นมันจะรู้สึกกึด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 นะฮะเวลาเราดึงเข้าดึงออกอย่างนี้ แต่ถ้ามันเรียบเรียบ ก็แสดงว่าไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร อีกอันหนึ่งที่เราต้องดูคือดึง ดันขึ้นดันลงแบบนี้นะครับ อย่างนี้นะขึ้นลงขึ้นลงนี้นะครับว่าได้ไหมต้องไม่ได้เลยนะครับถ้ามันได้แม้เพียงนิดเดียวแสดงว่าบูชมันสึกแล้วแต่อันนี้ ก็ไม่เลยนะฮะแน่นปกตินะครับจะเข้าจะออกได้ประมาณสองมิล ตามมาตรฐานนะครับของช่วงเพลย์ทั่วไป ก็เป็นอันว่าอันนี้คือ อาการซีเสียนะครับเพื่อนๆก็อย่าหลงทาง ถ้าแกนฝืดก็คือแกนฝืดนะครับถ้าดันขึ้นดันลงได้ก็แสดงว่าบูชหลวมดันขึ้นลงนี้นะครับ ถ้าขึ้นลงนี้ได้แสดงว่าบูชหลวมนะครับบูชสึกต้องเปลี่ยน อันนั้นคือต้องเปลี่ยนบูชเปลี่ยนแกนถ้าแกนฝืดต้องเปลี่ยนบูชเปลี่ยนแกนแต่อาการนี้ ต้องเปลี่ยนซีนะครับและช่างที่ดี เวลาเปลี่ยนซี เราต้องเปิดออกมาให้ถึงบูชนะครับแล้วก็ เติมน้ำมันบูชเข้าไปใหม่ด้วยนะครับถ้าผ้าซับน้ำมันไม่ดีหรือน้อยก็ใส่ผ้าเพิ่มเข้าไปเลยนะครับ อย่าเปลี่ยนแค่ซีแล้วก็จบนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะทำการเปลี่ยนซีพร้อมกับถอดดูบูชดูแกนด้วยนะครับ พัดลมทุกยี่ห้อนะครับจะออกอาการเดียวกันหมดนะครับไม่ได้กำหนดว่ายี่ห้อไหนจะอาการแบบไหนนะครับ ถ้าซีเสียคือพัดลมยี่ห้อไหนก็เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองดูกัน แกนข้างหน้าเวลาจะดึงออกถ้ามัน มีเปื้อนเปื้อนคราบน้ำมันเหนียวเหนียวก็เช็ดมันออกซะหน่อยนะครับมันจะได้ออกง่ายๆนะฮะ อย่าดึงแรงเดี๋ยวบูทมันหลุดออกมานะครับ
แต่ความจริงเราก็ต้องถอดทิ้งอยู่แล้วนะเพราะว่าผมส่วนมากแล้วจะถอดออกมาเติมน้ำมันให้ลูกค้าด้วยแต่ว่า ที่ดีอยากให้มันเอาคราบออกเลยนะครับเพราะของมันไม่ได้เสียที่เดิมนะ มาถึงมือเราแล้วเราก็ทำทีนะฮะ
สังเกตนะครับเวลาที่ผมทำงานผมจะพยายามจับมอเตอร์ไว้ให้ตลอดฮะ มอเตอร์นี่คือหัวใจสำคัญเลยเวลาที่เราทำนะ ถ้ามันกระแทกอะไรได้ ดึงสายไฟออกมาด้วยนะครับ เอามือกุมหัวมันออกมาด้วยอย่างนี้นะครับเนี่ยฮะ เปลี่ยนให้เขาเลยนะครับ แล้วถ้าเป็นของที่ร้านนะครับก็ จะเปลี่ยนฟิวให้ด้วยเห็นไหมครับฟิวตัวขาวเนี่ยจะเปลี่ยน เปลี่ยนให้ด้วย เพราะว่าที่ผ่านมา มันอาจจะ โดนความร้อนมานานพอสมควรนะครับมันอาจจะเริ่มใกล้มีปัญหา เพราะว่าจากประสบการณ์แล้วหลายๆตัวนะครับทำเสร็จเรียบร้อยกลับไปใช้ไม่นานฟิวขาดกลับมาครับ ฉะนั้นถึงมือเราแล้วเราเปลี่ยนไปเลย เวลา ที่เราจะรัดอันเนี้ยแนะนำเพื่อนๆนะครับว่าให้รัดในร่องเดิมนะครับผมเน้นทุกครั้งว่าให้รัดในร่องเดิมนะครับ จะเห็นว่ามันไม่สำคัญนะครับ ก็เอาฟิวออกมา เปลี่ยนเลย วิธีเปลี่ยนยังไง วิธีเปลี่ยนนะครับ วิธีเปลี่ยน ก็เอาเนี่ยใส่เข้าไปในเบ้าเดิมมันก่อนครับ ฟิวเนี่ยใส่ไปในเบ้าเดิมมันก่อนนะครับแล้วก็รัด นี่นะฮะวิธีเปลี่ยนฟิวนะครับ นี่นะครับ รัดฟิวรัด วัดรัดไว้ให้มันอยู่กับที่ แล้วก็วัดขานะครับให้มันอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับเนี่ยนะครับเนี่ย ครับ ทำขาให้มันอยู่ในตำแหน่งเดิมแล้วตัดออกตัดส่วนที่เกินออกไปเลย นะครับนี่ นะ แล้วก็บัดกรี ครับก็บัดกรีง่ายๆนะครับไม่มีอะไรยากเพราะว่าของมันล็อกอยู่แล้วนะครับ ครับ ดีง่ายๆเพราะว่ามันล็อกอยู่แล้วนะครับเสร็จแล้ว บูท เอาออกมาเติมน้ำมันจะดีกว่าถ้าเผื่อมีผ้าซับน้ำมันน้อยเราก็ใส่เพิ่มนะครับ ใส่พวงแบนหรือมีดก็ได้นะครับแซะออกมาเบาๆนี่ฮะ ถ้าเป็นแหวนสปริงรุ่นนี้นะครับแบบนี้นะครับ ของฮาตารินะฮะของฮาตาริถ้าเป็นของฮาตาริเป็นรุ่นนี้ เอาคมเข้าหาตัวเข้าหาตัวนะครับด้านคมเนี่ย เข้าหาตัวแล้วก็งอขาสามขานี้ขึ้นมา หมุนมาหน้าหน่อย นะครับถ้าเป็นถ้าเป็นสปริงล็อกรุ่นนี้นะครับก็ทำแบบนี้ นี่นะฮะ ให้มันงุ้มมาข้างหน้านิดนึงครับเวลาใส่เข้าไปมันจะกดแน่นนะครับ อย่างนี้ผมใส่ผ้าซับน้ำมันเพิ่มเข้าไปเลย ใส่ผ้าซับน้ำมันเพิ่มเข้าไปเลยอันหนึ่ง ใส่ผ้าซับเพิ่มเข้าไปเลยนะครับ นะครับ แล้วก็ปิดฝาเข้าไป มันปิดไม่ยากนะครับอันเนี้ย ค่อยๆกดไปทีละข้างนะครับ ให้มันลงไปทีละข้าง ผมรับรองว่าแน่นใช้จะลูกบวชก็ไม่หลุดออกมาแล้วครับ นะ แน่นแล้ว แน่นแล้วนะครับ เป็นนั้นว่าเสร็จข้างหนึ่งพอเสร็จข้างนี้เราก็เอานี้เก็บเข้าไป ให้มันอยู่ตำแหน่งเดิมจะได้ไม่ ไม่ไปโดนกระทบอะไรนะครับไม่ต้องเสี่ยง มันไม่ได้แน่นเท่าไหร่แล้วครับ เรียบร้อย ครับแล้วก็ ฝาหลังต่อ วิธีเดียวกันครับและเบาๆไม่จำเป็นออกแรงอะไรเลยนะ นะ และออกมา อย่าไปหวง นะครับไม่ต้องให้เขากลับมาอีกนะฮะเขาจะได้ไปบอกต่อคนอื่นให้กลับมาทำกับเราเยอะๆนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันฮะงอมาด้านหน้าหน่อย นะครับเวลาใส่เอาทางด้านไม่คมลงนะฮะเอาทางด้านคมขึ้นนะครับมันจะรับกับบูทพอดี นี่นะครับ ฝาอาจจะ เรียบร้อยนะครับลงแล้ว เป็นนั้นว่าเสร็จ เขาเรียกว่าครบถ้วนกระบวนความนะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไป อันนี้ไม่ต้องเซตอะไรนะครับเพราะว่า เราไม่ได้เอาแหวนเวิร์ดมันออกมานะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยน C นะครับเนี่ยเปลี่ยนข้างในก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยน C ทีเดียวเลย แต่ก่อนที่จะเปลี่ยน C เราก็ลองวัดค่าโอห์มดูสักก่อนก็ได้นะฮะว่า ว่า อ่า โอห์มเท่าไหร่นะครับค่าคอย คอยนี่คือถ้าเราวัดที่ขั้ว C มันจะเป็นค่ารวมของคอยทั้งหมด ทุกขดนะครับมารวมกันนะครับ จะได้ค่ารวมที่ ที่ C เนี่ยนะครับนะฮะ แต่ว่าเราต้องตัดออกก่อนแล้วก็ค่อยวัด นะครับ จะได้ค่าที่แน่นอน ลองวัดค่าดูนะครับ ค่าของคอยนะฮะ ก็จะได้อยู่ที่แปดร้อย สิบแปดโอห์มนะครับแปดร้อยสิบแปดโอห์มนะครับสำหรับพัดลมฮาตาริ สิบแปดนิ้วนะครับค่าโอห์มจะอยู่ที่ประมาณแปดร้อยสิบเจ็ด สิบแปดโอห์มหรือราวๆแปดร้อยโอห์มนะครับ นะถ้ามอเตอร์ดีค่าเฉลี่ยก็จะอยู่ใกล้เคียงประมาณนี้นะครับสำหรับสิบแปดนิ้วนะเพราะว่า ลวดเขาก็จะเบอร์ใหญ่กว่า กว่าหน่อยครับ ครับเราจะเห็นรูด้านหน้านี้นะครับ รูด้านนี้มันเป็นรูที่ มองเข้าไปเราจะเห็นคอยทองแดงนะครับหรือมอเตอร์ข้างในนะครับ อันนี้คือหัวใจสำคัญในการระบายความร้อนนะครับเพราะว่าเวลาที่ใบพัดลมมันหมุนเนี่ย มันก็จะดึงเอาจากความร้อนจากออกมาจากพวกนี้นะครับดึงออกมาดึงออกมาตลอดเวลานะครับ ฉะนั้นพวกเราไม่ต้องสงสัยเลยว่าเวลาที่พัดลมทำงานเนี่ย มอเตอร์มันก็จะไม่ร้อนนะครับตราบที่มันหมุนแล้วมันไม่ได้เสียนะครับ ถ้ารอบ มันปกติอยู่ครับมันก็จะ ถูกระบายความร้อนตลอดเวลาโดยใต้ใบก็จะมีครีบเพิ่มความแข็งแรงของใบนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวช่วยหนึ่งนะครับในการที่จะเป่าลม ระบายอากาศให้กับตัวมอเตอร์นะครับ เวลาที่เราเปิดพัดลมเราจะสังเกตได้ว่าหัวกะโหลกจะไม่ร้อนเลยเวลาที่เราเปิดแต่เวลาที่เราปิดนะครับสักแป๊บนึงแล้วเรามาคลำดูมันจะร้อนนะครับเพราะว่าความร้อนที่สะสมอยู่ในตัวทองแดงมันจะ ถูกระบายออกมาระบายออกมามันจะอบอยู่ในหัวกะโหลกเพราะว่ามันไม่มีใบระบายออกด้านหน้านะมันจะอบอยู่ในหัวกะโหลกแล้วก็ มันจะทำให้หัวกะโหลกเนี่ยมีความรู้สึกว่าร้อนนะครับ ฉะนั้นเวลาที่แกนเสียหรืออะไรก็แล้วแต่ใน ขณะที่ความเร็วของใบพัดมันได้ไม่เท่าเดิมนะครับมันจะทำให้การระบายความร้อนที่ออกมาด้านหน้าเนี่ย เสียไปนะครับมันก็จะทำให้มอเตอร์เนี่ยร้อนจัดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองกันดูนะครับ อ่ะเบอร์หนึ่งก่อนเลยแล้วกัน ครับก็เรียบร้อยนะครับ ก็เรียบร้อยครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ